เมื่อวานนี้
อ่าฮะ
โอ้โห
เราไป
มีแต่ชื่อเละ
เล่นกันบนท้องถนนกับ
เออ
Facebook Live เมื่อวานนี้
เออ
Facebook เนี่ยเขาเปิดตัว Facebook ฟังก์ชันใหม่
ฮะ
นะเราก็เลยถูกคัดเลือกใน
อย่าให้เล่าเลย
ถ่ายทอดสดใช่ไหม
ตัวแทนของภูมิภาคเอเชีย
เออ
ถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้ในหน้า Facebook Woody มิลินทิจินดาเขาบอกว่า
ดังไปทั่วเอเชียไม่มีใครทำแบบนี้
เหรอ
เราได้ไอเดีย
อ่าฮะ
ตะลุยไปทั่วเมืองคอนเซ็ปต์ชื่อว่า วู้ดดี้เกิดมาลุย
อ่า
เริ่มต้นเราไปที่เยาวราชกันก่อนกับชมพู่อารยาไปร้าน
เออ ใช่ เออ
อ๋อ
หมูทอดนะครับชื่อว่านายตือใช่ไหม เฮียตือเฮียตือ
เออ เฮียเตอเฮียเตอ
เฮ้ยน่าสนใจนะ
โคตรอร่อยเลยโคตรอร่อยไปข้าวหมูหมักกระเทียม
อ๋ออย่างที่เห็นเนี่ยเหรอ นี่คือถ่ายทอดสดเลยเหรอ
โอ้ยน่ากินมาก สด
ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ใช้มือถือเครื่องเดียวถ่ายทอดสด
ใช่
เฮ้ยอย่างนี้พี่เปิ้ลก็ทำได้ดิ
ต่อจากนี้ไป
ได้พี่เปิ้ลทำได้พี่เปิ้ล
ฮะ
โลกมันเปลี่ยนแล้วพี่
เออ
และลูกๆเนี่ยถ่ายทอดสดจากที่บ้านผ่าน
ทำรายการได้เลย
Facebook
โอ้โห
ลูกสี่นี่สนุก
ใช่
เมื่อวานนี้ขอบอกว่ามีคุณผู้ชมดูเนี่ยประมาณ
เลยอ่ะ
2-3 แสนคน
โอ้ยตายจริงว่ะ
อืม
ภายในประมาณ1 ชั่วโมง
ค่ะ
ขอบอกว่าช่วงที่เราไปที่เยาวราชเนี่ยชมพู่เนี่ยด้วยความที่ว่าไม่ค่อยไป
เออไม่เคยไปฮะ
เขากินทุกอย่างเลยใช่
เป็นผู้หญิงที่กินทุกอย่างและตื่นเต้นไปหมด
เหรอ
อ๋อมีร้านแบบนี้ด้วยอ๋อมีร้านแบบนี้ด้วย
เขาเรียก
สนุก
อ๋อ
กลาย
สนุก
ตกใจ
เขาเรียกกลายเป็นผู้เจ้าหญิงข้างถนนไปซะแล้ว
ใช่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 
<laughs>
นั่งสำล้อด้วยนั่งสำล้อ
ชีวิต real time ตลอดแล้วตอนนี้
เนี่ย enjoy มากนะครับ
ใช่ ได้นั่งสำล้อ
อ๋อเออน่าสนใจ
แล้วก็
คุยกันตะลุย
มากเลยอ่ะ
หลังจากนั้นปั๊บเนี่ยก็พาเข้าไปที่บาร์แห่งหนึ่ง
เทพบาเทพบา
อยู่ซอย
เฮ้ยเทพบาร์ดังไหมเหรอ
เทพบา
นานา
เฮ้ยเหรอ
ตรงย่านเจริญกรุงวงเวียน22
เทพบาร์
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
มันเป็นตรอกซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะมอมแมมมาก
อ่าฮะ เออเออเออ
แต่ตอนนี้ตั้งแต่เทพบาร์ไปอยู่เนี่ยตรงเวิร์กนั้นเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยชาวต่างชาติชอบไป
อ่าฮะ เปลี่ยนหมดเลย อ๋อ
เทพบาร์ถูกโหวตให้เป็นบาร์ที่น่าจับตามองที่สุดใน AEC ตอนนี้
โอ้น่าสนใจมาก
เขาบอกว่ามันเป็นแหล่งแบบ hang out สุดฮิตเลยนะเพราะว่า
ไม่น่าเชื่อว่า
มีเพลงไทยเล่นเป็นเพลงไทยด้วย
เหรอแสดงว่าอ๋อพี่เทพของเรานี่เปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วเหรอ
ไม่ใช่เทพโพงาม
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่เทพโพงาม
เอาไม่ใช่บาร์ของพี่เทพใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
บาเทพบาเทพ
ที่นี่เขาดังด้วยเหล้ายาดอง
อ๋อ อ๋อเหรอ
นะหลังจากเทพบาร์ก็อำลาชมพู่อารยาแล้วเราก็ถ่ายทอดสดต่อ
อืม
เออเออ
ค่ะ
ไปขึ้นรถซึ่งจอดอยู่ข้างๆแล้วทายซิว่าใครอยู่บนรถพี่เปิ้ล
ใครอ่ะใคร
ชะนีทองอ้วน
คุณแม่นี่ไง
อ๋อแล้ว นี่สดสดเลยอ่ะ
<laughs> ชะนีทองอ้วนชะนีทองอ้วนนั่งรอ
สดสด
ระหว่างรอ
โอ้โห
ปากแดงมาก
ระหว่างนั่ง นี่ระหว่างนั่งรอ
อะไรเนี่ยปาร์ตี้บนรถเหรอ
พี่ย่าระหว่างนั่งรอเขาหน้าอาบอบนวดหนูก็ซื้อฝรั่งมากินในรถคันนี้แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเทพบาร์นี่เขาขายลาบเลือดด้วยเหรอฮะ ทำไมปากแดงขนาดนั้นล่ะครับ
เล่าให้เขาฟังนี่เมื่อวานทำอะไรบนรถ
นี่
ฮะ
กิฟมาตอนเช้านี่เปลี่ยนแค่สีปากถูกปะ
ใช่ใช่พี่ย่าไม่ก็ไปนั่งรอเขาแล้วพอจะพากันไปปาร์ตี้ที่โซฟิเทลโซ
อ่าฮะ อ๋อ
ฟิเทลแบงคอกใช่
ก็เลยคิดไอเดียตั้งชื่อลูกให้หน่อย
อ่าฮะ
ใช่
บอกเลยว่าคนส่งคอมเมนต์มา
อ่า
เพราะว่าในไลฟ์เนี่ยมันสามารถคอมเมนต์ได้สดไง
เออ อ๋
ใช่
มีชื่ออะไรบ้าง
อ
มีชื่อหน่วงเอ่ย
น้องหน่วงน้องหน่วง
น้ำเหนียวน้ำหนวก <laughs> มีแต่ชื่อดีๆมีแต่ชื่อดีๆทั้งนั้นเลย
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงพี่เปิ้ล
ผู้หญิงบ้าเลยชื่อหน่วงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกให้ชื่อหน่วงบ้างน้ำเหนียวบ้างน้ำ
นี่
มี
แล้ว
หนวก
คนมาขอเบอร์
มีใครบ้างอ่ะนั่นน่ะเยอะมากอ่ะ
และ ตอนขอบอกว่าตอนท้ายเนี่ยไปถึงโซฟิเทลโซ
เฮ้ย
อันนี้พีคสุดเล่าเลย
ไม่รู้มีภาพหรือเปล่าช็อตที่ทีมงานตั้งใจรังสรรค์คือ
เออ
นำเอามือถือเนี่ยนะ
เออ
ติดโดรน เพื่อขึ้นตรงโรงแรมโซฟิเทลโซ
เฮ้ย
และถ่ายทอดสด ชั้น 29 ตอนโดรนขึ้นไปเนี่ยนี่ให้ดูช็อตนี้
ตอนโดน
เป็นครั้งแรกที่เราใช้มือถือถ่ายทอดสดผ่าน Facebook และเสียบโดรนขึ้นไปเห็นไหม
โดรนขึ้นฮออย่างนี้เลย
โดรนก็ขึ้น ระหว่างที่โดรนขึ้นไปคนก็คอมเมนต์ว่า โอ้โห ภาพสวย
มันเจ๋ง
โอ้มันเจ๋งและ ปัง ปัง
ชนตึก
พอถึงชั้นที่ 20 ปัง และ Facebook เมืองนอก Facebook เมืองนอกที่กำลังมอนิเตอร์ดูการถ่ายทอด
โคตรสดเลยอ่ะ
ส่ง message มาหาทีมงานพวกเรา
ว่า
โดรนหายไปไหน สัญญาณถ่ายทอดสดมันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นพวกเรากะละแม คุณจ๋าเพื่อนๆแก๊งเราเนี่ยรออยู่บนดาดฟ้าโซฟิเทลโซเราก็เลยใช้มือถืออันนึงเปิดสัญญาณใหม่และถ่ายทอดจนจบ
ถ่ายทอดต่อ
พอถ่ายทอดจบมีพลุด้วย
มีพลุอีก
มีพลุด้วยถือว่าเป็นการปิดท้ายอย่างงดงาม เสร็จแล้วก็ปิด Facebook Live ก็อำลาพออำลาเสร็จ ทุกคนถามว่าโดรนไปไหน
เจอโดรน
โดนระเบิดเลยอะเมื่อกี้
ปรากฏว่าโดรนยังไง
ก็เละโทรศัพท์พี่วูดดี้ก็เละ
ให้ดูนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับมือถือ
หมดสภาพ
เนี่ยเลยเป็นที่พูดถึงเลยสุดยอด
นี่แต่ว่าต้องขอขอบคุณนะคะ Park Society ชั้น 29 โรงแรม Sofitel Seoul นะคะ สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ www.sofitelseoulbangkok.com
เป็นที่กล่าวถึง
ขอบคุณทีมโดรนด้วยคุณบินได้เจ๋งมาก ไม่ต้องบอกเลยว่าแต่ทิศทางเมื่อวานลมมันแรงจริงก็เลยล่วงนะฮะขอบคุณทีมโดรน Savage Team FPV ขอบคุณคุณเพชรด้วยนะครับและขอบคุณสำหรับสัญญาณเมื่อวานนี้
AIS 4G
Advanced 4G ที่เร็ว
มาก
ที่สุด ถึงแม้ว่าจะตกและพัง แต่มันคุ้มค่าในการถ่ายทอดเมื่อวานกับ Facebook Live ครั้งแรกของเราครับ
เรียกว่าตกมาปั๊บนะ สัญญาณยังอยู่ 4G ยังอยู่
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ รออะไรครับ กดเลยครับ กดเลยครับ กดเลยครับ
ตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดสิครับ